หน่อยละกันนะ วันนี้ของขาด โอ้โห นี่ไงบุหรี่โอ้หนึ่งม้วนหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย <laughs> ของจริง ระดับทรงเจ้าพ่อ เอาหน่อยละกัน โอ้โห มันไม่ชื่นใจแล้วขออีกทีก่อนจกปูน มันจะได้อารมณ์นี่ โอ้โห อีกทีนึง มันไม่ถึงนี่มันไม่ถึงไง โอ้ มันชุ่มใจ เดี๋ยวเอาหน้าออกก่อน แม่งหน้ากากมันอบควัน นี่ ขออีกสักที เดี๋ยวทับถอดก่อน พี่ต้องถอดไหนมันดู ไอ้มึงหันมาทางนี้ดิ จะหันไปอะไรทางนู้นเพื่อน โอ้โห ไป ของขาดไอ้แห่ของเติมต้องแบบนี้ ไม่ได้เติมมานานนะ โอ้โห ดีดแล้ว ดีดแล้ว ดีด โอ้โห ดีดดิ โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแล้ว แทบสายไปสายมาน้องๆวันนี้ ก็โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้นะครับก็มาอยู่กับช่อง Nanox2 นะครับแล้ววันนี้นะครับเราจะมาโปรโมท เซิร์ฟ King Town City Roleplay นะครับ King of Town นะครับโอเคนะครับระดับแรกนะครับใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมมารับของขวัญกันด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่อยากจะเล่นเซิร์ฟนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับผมอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้นะครับIP นะครับไปขอได้ที่ Discord นะครับหรือแอดมินนั่นเองนะครับผมโอเคแล้ววันนี้นะครับเราจะมาแนะนำกันนะครับว่าเซิร์ฟนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับผมเนี่ยเราอยู่ตรงกล่องของขวัญแล้วจากนั้นนะครับกดเอรับไปเลยนะครับเราได้เงินมา 20,000 นะครับพิซซ่า 5 น้ำเปล่า 5 มือถือฟรี 1 เครื่องนะครับแล้วก็ได้ซามูไรนะครับ1ชิ้นโอ้โห บุหรี่ไฟฟ้านะครับ1อันแล้วก็หมัดควันนะครับแล้วก็กระชานะครับกระชาใส่ฟรีนะครับ1นะครับได้ coin นะครับ 1,000 coin วู้ฮู้
โหลพี่ชาย
แม่งโคตรเยอะเลยไอ้เหี้ยแม่งเยอะจริงอ่ะน้อง โอ้โหนี่ของจริงนะครับ
เอาไม่ได้ยินมันต้องไม่ยินว่าหลอกให้ผมดี
เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูซามูไรกันนะครับผมที่เราได้มานะครับเด็กใหม่เนาะ นี่นะครับได้จริงหรือเปล่าได้จริงหรือเปล่าโอ้โหแม่งได้จริงแม่งแจกคาตานะด้วยเว้ยไอ้เหี้ยแม่งของจริงว่ะเซิร์ฟเนี้ยผมบอกเลยแม่งเซิร์ฟเนี้ยแม่งแจกจริงว่ะโอ้โหไม่เล่นไม่ได้แล้วครับน้องๆเดี๋ยวดูก่อนหมัดควันหมัดควันหมัดควันก็มาโอ้โห
ได้ยิน
มันดูเป็นแฟชั่นเป็น skin ดีนะครับน้องๆเห็นปะโคตรเฟี้ยวเลยเออเท่อะมันเท่อะเออ นะครับแล้วก็กระชาปองใส่ฟรีเนี่ยลุ้นได้สบายๆเลยเห็นปะ เออเดี๋ยวลุ้นให้ดูนี่มีสนับด้วยมีรถด้วยเออ โอ้โห5ลูกสบายๆของแจกขนาดนี้ หนูไม่มาเล่นไม่ได้แล้วนะครับน้องๆหนูๆ ของจริง เดี๋ยวเข้าของ donate เลย
อุ้ยควันมาจากไหน
นะครับของ donate แน่ อาวุธแฟชั่นแน่ดาบยมณีดาบโอ้โหเยอะแยะนะครับ coin 1,000 coin นี่ดูได้ 1,500ด้วยซ้ำโอ้โหของจริง
พี่ชื่อโคตรเท่
เห็นปะ
เอาพี่ได้ยินแล้วอ่ะพี่
นี่อาวุธ donate ก็ได้โอ้โหแบบเหลือๆน้อง
ฮัลโหลได้ยินแล้วพี่ฮัลโหลได้ยิน
โอ้โห
ได้ไหม
สบายๆของแจกขนาดนี้นี่รถ
โห
donate ก็มีนี่ซื้อได้
ตอนนั้น มันเป็นไรไม่รู้ผมผ่อนเสียงนั่นเนี่ยไว้เกม
ใช้ได้เลยเห็นป่ะเนี่ยโอ้โหเฟี้ยว จะเป็น skin นะครับตรงนี้เลยน้อง เน่ตรงนี้ไปเลยเอ้ยไม่ใช่ skin ดีกว่าเฮียผิด อันนี้ร้านค้าเข้าใหม่ ซื้อของอุปกรณ์ได้นี่ทำงานนะครับ
โหเกิน
ของแม่งจัดเต็มระบบขนาดนี้ไม่เล่นไม่ได้แล้วนะครับน้องๆ API ทิ้งไว้แล้วนะจ๊ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปเบิกรถกันที่เราซื้อมาอยู่ด้านหน้านี้เองนะครับ มีน้ำมันเติมมันได้เผื่อน้ำมันหมดไปปั๊มไม่ถึงเนี่ยแน่ โอ้โห ไหนเบิกรถหน่อยเด้ แน่ได้รถมาแล้ว1คันนะครับน้องๆสามารถนำไปทำงานได้นะครับทุกคนที่เรา ซื้อจากร้านค้า donate นะครับไม่ต้องเติมนะครับเซิร์ฟนี้ โอ้โหฟรีๆเลย แจกอย่างนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเซิร์ฟ King Town of Roleplay นะครับผมนี่ King of Town
ไปด้วยพี่ไปด้วย
Roleplay นี่เห็นปะ แน่แน่ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูงานอาชีพภายในเซิร์ฟเวอร์นี้กันเลยว่ามีงานอาชีพอะไรบ้างนะครับนี่ ไปกันเลย และสำหรับงานอาชีพนี้ก็จะเป็นงานอาชีพเก็บฟักทองนะครับเรามาตรงที่ฟักทองนะครับเราก็กด N เก็บไปเลยนี่ โอ้โหเก็บแบบรวดเร็วมากนะครับเราก็ได้ EP บวกมา30ด้วยนี่ เอามาไงวะน่ะโอ้โหตกใจหมดเลย โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาทำได้งานอาชีพเก็บฟักทองเนี่ยเราไปดูจุดงานอาชีพต่อไปกันเลยนี่นะครับจะเป็นงานอาชีพเก็บทุเรียนนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือนะครับแพ็คทุเรียนนะครับเดี๋ยวดูก่อนต้นทุเรียนมีกี่ต้นวะเนี่ยโอ้โหเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ก็ทุเรียนนะครับนี่กดทำไป นะครับเป็นงานอาชีพเก็บทุเรียนนะครับตอนนี้ทุเรียนกำลังมาแรงนะครับหอมชุ่มๆเลย นะแต่ผมเหม็นว่ะ โอ้โห ชุ่มอ่ะชุ่มๆไปเลยนี่ก็มีคนมาทำนะครับทุกคน นี่นะครับ เราได้มานะครับเราก็มาแพ็คตรงนี้ได้เลยนะครับโอ้โห EP แม่งได้โคตรเยอะ EP แม่งได้ต้อง200นะครับผมแนะนำเลยงานทุเรียนเนี่ย EP ได้เยอะสุดละจริง ของจริงเลย ที่ทุกท่านทุกคนน้องๆหนูๆขาดไม่ได้ก็คือเลเบลนะครับอ้าวมากูเปิดก่อนเลยไหมเนี่ยนี่ เฮ้ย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 อย่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มล้อเล่น แหม ล้อเล่นไม่ได้เลยเนาะอันนี้ก็คือเลเบลนะครับเลเบลนี้ก็จะเป็นเลเบลตายเกิดนะครับทุกคนนะใครที่อยากจะมาในเลเบลนี้มาเล่นก็ได้นะครับทุกคนนะ นี่นะครับในเลเบลนี้นะครับแม่ ไม่เปิดก่อนเลยเปิดก่อนได้เปรียบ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 อ่ะเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยเปิดก่อนได้เปรียบอ่ะเปิดก่อนได้เปรียบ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 แตกไปดิ โอ้โห อย่ามายุ่งกับพี่น้องแอคหน่อยละกัน โอ้โห พี่มันของจริง มันต้องเล่นเหลี่ยมเว้ย โอ้โห อะไรอะไรอะไรอย่ามาไถอย่ามาถูมาไถ อะไร <laughs> เล่นอะไร เล่นอะไรอะ เล่นอะไร มึงเล่นอะไรจะแตกแล้วนะมาเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมมาดิมาดิมาดิแตกสวย นานานา นานา พี่มันของจริงน้องอย่าเกิดมาก็ฟันอย่างเดียวอะจังหวะเนี้ยเกิดมาก็ฟันอย่างเดียวอะโอเคนะแล้วสำหรับร้านนี้นะครับก็จะเป็นร้านเปลี่ยน skin นะครับใครที่อยากจะเปลี่ยน skin นะครับผมมาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับอ้าวเฮ้ยโอ้โหร้านปิดว่ะ ร้านปิดร้านปิดร้านปิดทุกคนเดี๋ยวเรามาใหม่นะครับอันนี้ก็ใครอยากมาเปลี่ยนก็มาที่ร้านนี้ได้เลยนะครับเลือกเสื้อผ้าเลือก skin ได้นะครับวันนี้ร้านปิดนะครับผมมันหยุดนะครับโอเคประมาณนี้นะครับ ใครที่อยากจะแต่งตัวนะครับเป็นแฟชั่นมาตรงหน้าร้านเสื้อผ้าได้อันนี้มีชุดธรรมดานะครับมันจะมีพวกหมวกเบลเล่พวกอะไรเนี่ยใส่นะครับเป็น แฟชั่นเนาะแว่นตาเนี่ยครับประมาณนี้ นี่นะครับแว่นตา นี่นะครับแว่นตาลวดไอดำลวดอะไรเนี่ยแว่นตาสี่เหลี่ยมอะไรเนี่ยซื้อไป นะครับอันนี้ก็จะมีชุด donate นะครับ200นะครับซื้อได้ มีกล้วยมีหัวกะโหลกติดหลังมีหัวกะโหลกเดี๋ยวเราซื้อหัวกะโหลกไปดิจะเป็นยังไงวะ หัวกะโหลกหัวกะโหลกหัวกะโหลก นี่มันจะใส่หน้าหัวกะโหลกเห็นปะโคตรเท่เลยวะเฮ้ย พอมีเงินไงเงินเหลือๆไง ลำโพงติดหลังมังกรโอ้โหหน้ากากเยอะแยะมากมายกล้วยก็มีนะเว้ย มันกางเขนผ้าปิดปากแฮมเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราซื้อนี่แล้วกันนะเป็นกล้วยแล้วกันนะครับเราซื้อกล้วยไป ใส่ข้างหลังดิกล้วยอ่ะ เห็นไหมมันจะเป็นกล้วยติดข้างหลังเห็นปะแต่ผมแนะนำเป็นหัวกะโหลกมันเท่สุดละ เนี่ยหัวกะโหลก ไป เดี๋ยวไปดูจุดอื่นกันนะครับน้องๆก็พี่จะไปเนี่ยตั้งแต่ยุคสมัยนั้นนะพี่เนี่ยเติมมาเยอะ สมัยนั้นนี่พี่เปิดคลิปทีไรเติมแม่งทุกที เอาเดี๋ยวเรามาเติมหน่อยละกันนะ วันนี้ของขาด โอ้โหนี่ไงบุหรี่โอ้หนึ่งม้วนหนึ่งหน่วยหนึ่งหน่วย <laughs> ของจริง ระดับทรงเจ้าพ่อ เอาหน่อยละกัน โอ้โห มันไม่ชื่นใจแล้วขออีกทีก่อนจกปูนมันจะได้อารมณ์นี่ โอ้โหอีกทีนึง มันไม่ถึงนี่มันไม่ถึงไง โอ้มันชุ่มใจ เอามันดู ไอ้มึงหันมาทางนี้ดิ จะหันไปอะไรทางนู้นเพื่อน โอ้โห ไป ของขาดไอ้แห่ของเติมต้องแบบนี้ ไม่ได้เติมมานานนะโอ้โหดีดแล้วดีดแล้วดีดโอ้โห ดีดนี่ โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องแล้วแทบสายไปสายมาน้องๆวันนี้พี่เมาอ่ะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปก่อน โอ้โหเดี๋ยวกูเกม ถ้าเกมนี่อยู่ยาวเลยนะกูเฮ้ยอะไรแป๊บๆอะไรแป๊บๆวะ เฮ้ย กูเร่งเครื่องก่อนแล้วไปได้เฮ้ยว้าว ไม่ได้แดกกูหรอกน้องโอ้ยพี่มันสุดยอดระดับความเซียนความขับของพี่อะน้องโอ้โหเร็วเบาจรวด น้องแทบจะตามพี่ไม่ทันแล้ว โอ้ย มันเกือบทันว่ะ ไปเว้ย เขาเลือกต่อให้เซตยอ ไป ไปเด้ ยาวไปเด้ โอ้โหที่ประจำ ที่ประจำเลยนะเนี่ย ที่ประจำของพี่เลย โอ้โห ไม่ได้แดกกูหรอกวัยรุ่นสายเหิน โอ้โห เฮ้ยเป็นไงวัยรุ่น <laughs> ของจริง ของจริงอ่ะ เอ็งต้องเหินไป ถ้าเหินได้เอ็งก็ต้องเหินมามันจุดเด่นของพี่น้อง วงการนี้เขารู้กันนี่ วงการนี้เขารู้กันน้อง
อะไร
โอ้ยมันมาได้ไหมเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยใครเสกอะไรมา อย่าเสกทีหลังอย่าเสก ทีหลังอย่าเสกนะ
โอ้ใช่หรอใช่หรออุ้ยไม่เกี่ยวว่าพี่ไม่เกี่ยวว่าพี่ลอยได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เสกอะไรอ่ะ ห้ามเสกนะทีหลังอ่ะแตก
เอ้ยพี่
<laughs> แตกไปดิ ทีหลังอย่าเสกทีหลังอย่าเสกอย่าเสกนะ
อะไร
เฮ้ยไม่ขึ้นไม่ได้
รถพี่ติดรถ
อ้าวเตะเครื่องบินมาก็เสร็จกูเด้จังหวะเนี้ย
เฮ้ย
ไปก่อนแล้วจ้า
พี่เฮ้ยอย่า
เอาเฮ้ยไอ้เหี้ยมันบินไม่ขึ้นมา
พี่ เรียบร้อยยิงยิง
ไอสัตว์เอ้ย โอ้มันเกิดอะไรขึ้นวะ
ลง ไอ้มึงเมื่อไหร่จะชุบตัวเอง
ไปเว้ยไปได้เว้ย โอ้โห แม่ง ครับเก็บรถก่อน ไปแล้วจ้า ไม่ได้แดกกูหรอกน้อง โอ้ยรู้จักรู้เปล่า ทรงเจ้าพ่อน้องระดับทรงเจ้าพ่อแล้วจะให้รู้ว่ามันระดับไหน เดี๋ยวตามพี่อย่าคิดดีๆก็โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับใครอยากเล่นเซิร์ฟนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมใครไม่เจอใต้ล่างคลิปนะครับเพราะใต้ล่างคลิปมันจะว่างเปล่านะครับทุกคนนะก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมสำหรับเซิร์ฟ King of Town Roleplay นะครับผมก็เซิร์ฟนี้นะครับของแจกเยอะเลยนะครับแจกเงิน coin นะครับคนละ 1,000 coin เลยทีเดียวนะครับทุกคนนะก็มาเล่นกันนะครับทุกคนโอเคนะครับส่วน Discord พวก API นะครับเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้นะครับแต่ส่วน IP ไม่ได้ทิ้งไว้ให้นะครับทุกคนนะ ก็มาเล่นกันเยอะนะครับพี่ก็เล่นอยู่สนุกสนุกนะครับเซิร์ฟนี้นะครับเป็นกันเองมากนะครับ โอเคนะครับ โอเคสำหรับตัวนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคนนะครับวันนี้หนีตำรวจแบบสบายๆแล้วเว้ย แบบชิวๆอ่ะน้อง ชิวเกิน